สวัสดีครับ ผมนายพีรพงษ์เหมทุรินทร์ ข้าราชการบำนาญ อายุ 63 ปี มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอล เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ 42 ปี ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ทานยาคุณหมอประจำ พออายุได้ 59 ปี หมอได้เช็คค่าไต ผลปรากฏว่าค่าไตสูง ไตเสื่อมระยะที่ 3 ผมก็คิดหนัก กังวลใจ ว่าต่อไปจะได้ฟอกไตแน่นอน ก็เลยตัดสินใจเข้าไปในอินเทอร์เน็ต เพื่อหาอาหารเสริมมารักษาสุขภาพของตัวเอง ก็ไปเจอumiนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่รักษาฟื้นฟูไต เบาหวานความดัน ผมก็ทานผลิตภัณฑ์umiครบ 3 เดือน ก็ไปเช็คค่าไตผลปรากฏว่าค่าไตดีขึ้น ผมก็ทานเรื่อยๆ ครบ 3 เดือน ก็ไปเช็คค่าไต ค่าไตก็ดีขึ้น ผมทานumiมาเป็นเวลา 3 ปีผลว่าสุขภาพแข็งแรง ก็ขออยากฝากแนะนำผู้ที่ไตเสื่อมเบาหวานมาทานผลิตภัณฑ์umiเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเอง ก็ผมก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์umiที่ทำให้ผมสุขภาพแข็งแรง ไม่ได้ฟอกไตจนปัจจุบันนี้ครับ ขอบคุณครับ